สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้า ฟาดข้าวแบบดั้งเดิมแบบเก่าๆ เฮาอะนะ เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว มีแต่เขาเจ้าใส่รถสีรถนวด รถเกี่ยวสำเร็จเลยบัดนี้ อันนี้กรณีพิเศษอีหยังบุ เขาเจ้าเลยฟาดเอา <laughs> ไปเบิ่งกันเลย
โอ้ ตัวพันธุ์เกี่ยวบ่ โอ้ อันนี้เป็นข้าวดอบ่เนี่ย
คนมาอีกแล้ว จะมาคนมาอีกแล้ว
เขามาให้ทิปใครอยู่ว่าติ
พี่น้องว่าจะมาตีซอยเลยปะ 3 โมงแล้วจ้ะ น้องเมาบ่ ลืมแล้วบ่ 3 โมงบ่พี่ 3 โมงบ่พี่อยู่
งง
ตะกี้เพิ่นหาไป บุ้ย
เอา จะมาซื้อมัน
ว่ามัน ห่วย บ่ว่าแล้ว อันเฮือนไอ้เด หาบเข้าอะนะ
อะไรก็
หาบเข้าไปโฮมลานนี่ไหม
โอ้ย บ่ว่าแล้วจริงๆ
เฮาไปอยู่ใหม่ๆ เนาะ เฮาไปอยู่ใหม่ๆ ห่วย พวกอันเมียพวกป้าก็หาบ 10 กว่า บอกให้เฮาตอนแรกก็ 10 อยู่ ต่อไปข้างละหก โอ้ย ไกลเว้ย ได้โป่งกลางทาง โป่งก็บ่ได้บาดนี้ โอ้ ไกลอีหลี
ลักงามไว้กลางทางอันหนึ่ง ที่ฮอดเถียงเฮ็ดอีกอันหนึ่ง ไปฮอดวางปั๊บใส่หาบมัน <laughs> ใส่คาน
บ่แล้ว หาบ โอ้ย ไปอยู่ใหม่ๆ แล้ว
ผ้าแพรพันไม้คานเดี๋ยวเฮาม่วน
เขาเจ้าบ่ให้เซา เจ้าของให้เซาอยู่แล้ว บ่อยาก เอา บ่ได้จ้อยมองเห็น โอ้ <laughs> ที่ตีข้าวแบบโบราณ โบราณบ่เนี่ย หึ คือบ่ทาลานอย่างดี
โอ้ย มันสมัยเนาะ
สมัยนี้แม่นบ่
ถ้าจะได้พุ่นลานก็น้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วมไหนาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลานบ่ได้
กองเข้าว่า กองยังไงนะ เอา
ใช่ผมเนาะ ผมพูดแล้ววุ่น อันนั้นผมเรียนเลยนี่
เอา โอ้ยบ่เอาอันไม้แหลมมันยังก็
เกี่ยวไม้กันลาวบ่
เออเสียบไม้ขันหลาวอ่ะ เสียบไม้ขันหลาว
สิได้ท่าอีกแล้วกันเสียแม่ถ้าลาวปีนี้มันทราบว่าน้ำเต็มให้หน้าอยู่
อยู่ไส
ไม่ให้หน้า
มันใส่รถเกี่ยวบ่ได้บ่
ของหนองไส้เจ้ามันบ่ได้ใส่รถเกี่ยวแล้วต้องไม่ค่อยใส่เรื่อง
อันนี้มันเป็นข้าวหยังข้าวอันพันธุ์น่ะบ่
ขอ20ข้าวเหนียว
บ่ครับ เอาไปแม่น
<laughs> โอ้ยไปหาตัวเขาเจ้า มาอีหยังล่ะ
มายังนะครับ
มาเส้นอัน ยาง
ที่เมืองไหนเตี้ยว่าเมืองเตี้ย
คือจันเพ่งสิงหา
โอ้มันเขาเส้นนะบ่เนาะ
แม่สังเพิ่นว่าเพิ่นเส้นตั้งแต่เข่าแม่
โอ้เปิดเบิ่งมา
เพิ่นไหนซื้อสิเนี่ย
เออเพิ่น
เข้า
นั่นแหละ
เขียว
จำเท่าไหร่บ่
น้ำ
ฮะ
บ่
ก็สิบูจาอยู่บ่ฮะ คือจอยเก่าซั่น
ฮะ
คือจอยเก่า
โอ้ยกับคนมันก็เฒ่าปานนี้แหละเนาะ
นี่คืออ้วนเดี๋ยวเราจึงดึงอยู่
แต่เฮายัง จำโตยังบ่ได้เนาะ ยินแต่กี้เขาเว้าดอกว่าเอ้าก็เรียนรุ่นเดียวกันเด้ว่าซั่น เป็นหยังคือยังบ่เอาลงสีเอา
หยุดก่อนสิ
มันบ่แซ่บ
หยุดก่อน
เอ้ยเกณฑ์ไอ้เกณฑ์น่ะพูดน้อยๆ
หมากหวาย
แล้วอ้วนแล้วอ้วก
หวายหยังก็หวายต้นบ่
ใบต้นใบต้น
ใบอยู่เทิงพูนเมื่อใบนี่
ใบทอก เดี๋ยวมาใช้งานน่ะใบทอก
นี่อันนี้ใบหยัง อันนี้ใบหยังใบกินหมากบ่
ใบกินนอ ใบต้น
อันนึงอันอีกรุ่นนึงมันไว้แง่
ใบน้อยแง่ก็ปลูกขายอยู่นอกคลอง
บ้านนั้นแถวอันนั้นแถวอันอะไรนะพูดไว้แง่
ใบแง่ก็ปลูกขายอยู่นอกคลอง อันเอาไปเฮ็ดข้าวปลูกนั่นบ่นี่พันธุ์นี่บ่
กข20
กขเตี้ยนั่นบ่
บ่แล้ว
อันเตี้ยเป็นอันใดซั่น
เตี้ยต่างหาก
เซาเฮ็ดแล้วบ่
บ่ได้เฮ็ด ผมบ่ได้ใส่เกลือ
ทุกปีเราบ่มักเตี้ย เรามักสูง
เขาอีเตี้ยอยู่หน้าเฮือนเดีย
เราบ่มักเตี้ยๆ แต่ปอดแต่แปด เรามักสูงขลาดขี้ลีด
บ่แม่นที่เอาไปขายเป็นข้าวปลูกกันไหม
บ่มี บ่ได้จักเทื่อ
อันใดให้ขายให้ข้าวปลูกกัน
กข นั่นแหละ
กข 20 นี่แหละ กข 6 เข้าไว้ มัน WY เด้
WY
เข้าไว้
WY สีเขียวอะ
เพลงอี
คักขนาดมัน มาเบิ่งบ่อเลี้ยงกบเพิ่น อู้ เดี๋ยวซูมมา ซูมมา
ไม่พ่นไปมันเต้นลงเลย ถ้ามันงอย
โอ้โห
ยอมไป ยอมไป มันเต้นลงหมดดอก มันนี่ก็
ปลาติโถ คือตัวใหญ่แท้วะ
เคยเห็นอยู่ต้นใหญ่
ใส่บักต้นใหญ่ บ่หอมว่ะ บ่ได้การ ได้การ
นี่ขึ้นมาถ่ายบน มันบ่มีพะแยง ป้อนเข้าไปในรถ
โทรศัพท์ตกน้ำ จักเดือนมานี่
มัน 2-3 เดือนนะ
เออ จักเดือน มันบ่กัดกันบ่
ฮะ โอ้ย กัด แต่น้อยกัด
มันใหญ่มา
ใหญ่ส่ำนี้แล้วมันบ่กัดกันละ มันกินบ่ได้แล้ว
กินกันบ่ได้กันบ่ โอ้ ได้กัน
มันต้นใหญ่เพิ่นอยู่ไส
เบิด เบิดแล้วบ่ เนี่ย
หมอหน่วยใหญ่มัน เฮ้ย เซ็ตหน่วยใหญ่ตัวปิดเหรอวะ
โอ้ อยู่พู้น ย่างไปทางป้าพู้น ย่างไปป้าพู้น
เอ๊ะ
มันต้นใหญ่อันนี้
เด้ โอ้
เปิดออก
หมากต้น
มันเป็นกระสอบเข้า
มาเบิ่งเพิ่นตีข้าว
สีทน สีทนนั่นคือสีทน
บุพาชื่น บุพาลักบ่
บุพาลัก ไอ้เนี่ยที่โฮมโฮมเนี่ยว่าสีทน
บ่ลูกพี่ลงทุนมาตีเขาเด้อมื้อนี้บ่แข็งก็ให้มันหูไปตัวเขา มันสิแข็งหรือมันสิอ่อนปกติเขาอ่อนคือหยังเด้อแต่ว่า
นี่เพชรจะได้รอบเลย
คนมันบ่ดี
มันน้อยมันน้อย
มันน้อย
ห่าง จากเวทีบนเกือบ30 ปีแล้วบ่แล้วว่าบ่ทันได้ตีจักเทื่อตะกี้หั่น แข่งโลดไผสิแข่ง
เข้ากินเหล้าโชว์ ไล่ปลาซิว
เข้ากันดีกันอย่างนี้เนาะ
หนาวปานใดก็เลยลงอันไล่ปลาซิวกัน
เดี๋ยวนะ
เคลียร์ไว้ข้างๆกันละ
มันง่ายๆไงบ้านง่าย
ผ่านไปแล้วหนึ่งมัด
เอาสองบ่
ฮะ
มันไงอะนะ
นี่บ่
มัดที่สองมัดที่สองกำลังสิสตาร์ทอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อบัดทีนี้
เป็นจังได
เป็นได
เป็นได
นี่อาชีพรุ่นเก่า
แต่ว่าย่านบ่ฮอด10อยู่ย่านไปก่อนอยู่นี่เบิ่งท่าตีละนี่
ปีนปีนปีน
เป็นไปไหน
โอ้แล้วก็เอาทางใหม่ลงตัวกันมาปีน
นี่แท็กซี่
ปีนแล้วเอาทางใหม่ลงแล้ว
คนก็สิปีนพอคน
คนสิปีนก่อนฟ้อนเขา พอแล้วพี่เบิดแล้ว
เอาเด้อ
โอ้แห้งยังมีอยู่
เสียงเก่า
แห้งยังหลายแห้งยังหลาย
เป้าหมายเป้าหมายว่าไง
นั่นน่ะหางเฟืองนั่นน่ะ
เอา <laughs> เป้าหมายเป้าหมาย
สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิจก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ มักก็กดไลค์ ถูกใจกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้พ่อตู้นิจได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ